เรียบร้อยพี่น้องซิมเบิ่งก่อนมัน ตอนนี้ซิมเบิ่งก่อน เอาวันเทีเดียวโดดเด้อ ฮะเทียดอกแกน ต้องใส่พลังนมพี่น้องเลย พลังนมนะครับ
ตรงไหน
นมเคยนมมาก่อน สวัสดีครับพี่น้องช่างเดช ชาแนลครับมาอีกแล้วเที่ยงอีกแล้วเฮ็ดแนวอยู่ให้กินซื้อวัดกินอีกแล้ว เบิ่งว่ามื้อนี้เฮาสิได้หยังครับพี่น้องตอนนี้สิเฮ็ดหยังเนาะมื้อนี้เนาะเบิ่งกันเด้อบัดเด้อ เฮ็ดงุมๆอยู่เอาไปเบิ่งเลยครับ นั่นได้หยังเรากินแล้วมื้อนี้
แกงปลาคอใหญ่
ปลา คอใหญ่
แกงปลา
แกงปลาคอใหญ่เครื่องเดียว
ใส่หน่อไม้ส้ม
เพราะว่าเครื่องนึงเฮ็ดไปแล้วแม่นบ่
แม่น
มันตัวใหญ่หลาย เบิ่งหัวก็
เบิ่งหัวมัน
หัว ปลาตัวนี้ประมาณโลครับเฮ็ดไปเครื่องนึงแล้ว วันนี้เขาจะแกงใส่น้ำมันส้มตอนนี้สิแกงสู่กิน น้ำกำลังเดือดครับ ใส่ข่าใส่ตะไคร้ลงไปก่อน เดี๋ยวมันน้ำเดือดเราต้องยอปลาลงครับ เตรียมเครื่อง ไว้ครับ พี่น้องปลาลงแล้วครับ ตอนปลางามเลย ลงทีเดียวไปเลย
อู้จำแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มเลย
ต้นน้ำตัว หน้าก็ยังบวมๆกันอีกไป
<laughs> ตอนปลาบ่เห็น พี่น้อง
แกงหน่อไม้ส้มเนาะ
เฮ็ดแต่ตอนหน่อไม้ส้ม
แกงหน่อไม้ เรียบร้อยพี่น้องซิมเบิ่งก่อนมัน ตอนนี้ซิมเบิ่งก่อน เอาวันเทีเดียวโดดเด้อ เทียดอกแกน
ถ้าจะซิม
แหม ยังให้ซิมน้ำอยู่เนาะ มาพี่น้องตอนนี้ให้ซิมน้ำได้เดี๋ยวนี้เบิ่งก่อน แซ่บไหม เออ
โอ้มาหลาย
นั่นละงุ่ม ปึ๊บ งุ่มมาหยิบปึ๊บ
ปึ๊บ
หันมาพี่ตำถั่วบัดนี้
นี่แต่แนวตำ
ต้องใส่พลังนมพี่น้องเลย พลังนมนะครับ
ตรงไหน
นมเคยนมมาก่อน แม่นธรรมดาพี่น้องตำถั่วต้องใส่แห้งดีๆเด้ อ๊บ แซ่บคักค่ะ ให้ฝีมือพ่อค้าเก่าตำสู้กินอีกแล้ว พุ่นเบิ่งลีลาการหมุนครกก็รู้
แตกเป็นตะมุนเป็นตะกกก้นดูแท้
คันแตกไปซื้อมาให้ดอกอยู่ยโสบ่อึด พ่อบ่เน็ต
พอแล้วพอแล้ว
พ่อเนาะ เอา ใส่เครื่องไป
เออว่างไว้ละพอแล้ว
มาให้ตำ ให้มันแดกให้เช้านี้ซื้อพี่น้องบัดนี้เปลี่ยน แม่ ผู้ปรุงละ
บ่ต้องล้างครกเด้อเอาครกมาต่อ
เอาบัดนี้ ทำไมจะเฮียนนี่บ่ตำยังบ่ใส่น้ำปลาละนั่นล่ะเน็ตใส่เลย
มา อืมอืม เติมดีครับว่า
คือใจกักมักสาวเฒ่า พี่น้องเลยบ่นัวอันอยู่ไปเนาะครับ
อืมมันหูไปบนหัว ปากมีปัญหาเลยนะ
เออคันบ่แซ่บไปหาหมอโลด เอารอกินน้ำกันพี่น้องบัดนี้ ด้วย นะบัดนี้ชิมตำถั่วแล้วบัดพี่น้องทางนี้
อ๋อก็ทำ
แจ๋ว แซ่บ
โอเคเฮ้ชนิดเลยบ้า
โอเคเลย เรียบร้อยแล้วพี่น้องตำบักถั่ว ชิมเบิ่งแซ่บแซ่บ กินน้ำกันเด้อครับเด้อ ไปหาออกเข้าบ้านนี้ เอาพี่น้องหันมาพี่มีหอดตำบักม่วงกินแล้วเข่าครับผม
<laughs> อยากไหม
ผู้เฒ่า
ตำม่วงเต้หัวผักบัวคือบ้านเฮาสมัยตะกี้ไหม
ตำบักม่วงที่หัวผักบัว ตัวหอมอีตัวล่ะ
ถึงอยู่ แล้วก็น้ำลายไหล ไปตำอยู่กับน้ำลายไปเป็นไง
นี่พี่น้องแกงหน่อไม้เฮาก็ได้แล้วล่ะแกงปลาใส่หน่อไม้ส้ม ตำบักถั่วเฮาก็ได้แล้ว โอ้แต่แซ่บเนี่ย ตั้ง
โอ้ยบางอย่าง วันสมองกินบ่
ทางไหนมีหัว
อืมตรงนี้มี
ก็หลัง ยายหน่อยกินข้าวยายเน็ตเขาอยู่นี่หน่อย
เนาะ มันเป็นน้ำถุง
เขาเฮี้ยนข่อยเบิด
อะไรไปซีเนาะ
ลืมมึงหันออกไปข้างนอกก็ลืมซื้อเขามา แซ่บจัง
เอาคุณด้วยว่ะ เอาคุณด้วยว่ะ
มา แม่งกินมา อันนี้มาเขียจ้ะ
พวกแกงน้อยแซ่บ
จักตำม่วงมา นี่นะกินกับเขา
จะอยากบ่
ไม่ มาลองเบิ่งกันนะกินกับข้าวแซ่บเด้อ ตักลงนี่
บางมึงเลิกกินเลย ไป
บ่กินเลยแล้ว
ไปกินได้กินได้จะกินได้ข่อยจะกินได้กัน
บ่กินเลยเดี๋ยวเนาะกินอยู่นี่นะ
แกงน้ำไม่สมแซ่บ จ้ามาตัน
มีหอดตำมะม่วงพี่น้องเลย อาหารอีสานพื้นบ้าน ลองตำมะม่วงกันด้วยวัน ตำมะม่วง ผักบัวตำมะม่วงกินกับข้าว
ตันบ่มีสอนบ่ ก็หาสอนให้เราจ้ะ
พี่น้องนะ
ครับ
แล้วมา
บ่สดบ่
แซ่บแซ่บพี่น้อง
หลายผู้หลายคนพี่น้องมาเด้อกินน้ำกัน ตำมะม่วงคือแซ่บเลย อีหลีเด้กินกับข้าวแซ่บว่ะ น้องเลย เมื่อหลังจะได้ตำมะม่วงเลยยกเขา เอาตำม่วงครับ คนกันเลยก็ตำทั่ว ลงหมดเดียวกันล่ะ
ผสมบ่
มันจำแบบ สุดยอดเลยล่ะ มันก็มีสม แกงปลาก้อใหญ่ครับ ใส่หน่อไม้ส้มนะครับ แซ่บ แซ่บบ่ทั้งบุญ ตรงนี้
แซ่บ
บ่ปากบ่ติ่งคำตันกับบ่ติ่งมือเนี่ย ปากแหน่เว้ย
เฝ้ากินหิวข้าว
เป็นหยังคือทำบ่ปากกันเครียดให้ไผเด่นเครียดให้ยายเน็ตบ่หรือเครียดให้ยายหน่อย อย่าแซ่บบ่เจ๊
แซ่บ
โอ้ย
มื้อนี้เฒ่าแก่แล้วปรุงให้แกงปลา มันได้เคาะเค้ๆ ตัก
ถืกใจบ่ นี่ หน่อไม้ส้ม แกงหน่อไม้ส้มคุยเอาพี่น้องตอนมันโอ้ยคักขนาดเลย น้ำมันยังแซ่บแล้ว น้ำมันจ้ำกับข้าวนะ ข้าวจ้ำนะ เข้ากันขนาดเลย ครับ
เอากระดาษทิชชู่ของเฮาเนี่ย
น้องเจ้าของ เจ้าของผู้เฮ็ดเนาะ
เริ่มมาก
ข้าวกิน ยานกาเลยนุ่งยานุ่งลาย มีแต่นุ่งลายเลย ข่อยบ่มักหยังแต่ว่ามักหยังเราก็มักกัน
เอาน้ำบ่จี
จะมักตำบัก
เอาน้ำไม่สมไหม
เอาน้ำมันส้มบ่
จะมักตำบักม่วงพี่น้อง ตำบักม่วงกับข้าวมาแซ่บแต่หั่น
เออแต่มักหัวเขาบักหลายที่ว่าสิกินบ่เบิด เบิดคือกัน
แบบคือเรา
ตั้งแต่ไม่กินเห่าแต่กับตำถั่ว แกงก็ไม่สมมัน
เราเบื่อบ่ตับตัด เราเบื่อฮอดคนหมดแต่คือเราบ่บอกมันคน
แรงแบบปลาได้คำตอบ
เจ้ เบื่อฮอดคนที่บ่บอกมันคนน่ะ เป็นแต่สั่งแท้
แรงแบบปลามันเป็นกุ๊กที่เราให้ปลามา ปลาคั่วเหรอมันบ่
พอแล้ว
ปลามันเป็นอยู่ในนั้น
เป็นแต่ถ้าเลยล่างเทครัวซื่อ
ปลาหยัง
อันนี้
โอ้โหเมียหน่อยบอกเศร้าเศร้าเลยลืมอีกแล้ว
ที่โทรหาหนาวอ่ะจะปิดประตูหรือเปล่าวะ
อืม
ที่โทรหาเจ้าเจ้าไลฟ์สด
อันที่โตโทรไป โตอันที่โตโทรไปว่าจะเอาความไปแซ่บบ่
แม่นป่านั่นล่ะโทรให้มันมานี่
เมียหน่อยเราไลฟ์สดอยู่เราบ่รับ
เอาบ่โทรหัวเราไลฟ์สด
แต่บ่โทรหาเฮา กลางค่ำกลางคืนนี่กัน กันมีหยังก็โทรหาเฮา
เห็นบ่แม่เฮาเข้าไปเบิ่งเจ้า
เพราะว่าโทรศัพท์เฮา
แต่ว่าเฮาเข้าไปคด
บ่เคยปิด
บ่มีคนเบิ่งมีแต่คำตันเบิ่งผู้เดียว
ตอนเราออกก็
บ้าคำเด็ดก็เบิ่งได้อล่ะคอมเมนต์ให้ตั้งหลายคอมเมนต์แล้วก็จังออก ให้กำลังใจไปนั่นตัว
ปลาเค็งเป็นยังไงขึ้นไปเค็งก่อน
ชิม อ๋อลาบบ่ท้องโตเลยบ่จิ
ก็ลาบกับเนื้อมันกระดูกมันกระต้มลาบสุกไหม ลาบเดี๋ยวมาขั่วไหม นึกออกปะ
แม่น
บอกน้ำกูได้ตัน
เจ้าจื้อไว้เจ้าอย่าบอกมันเด้อบ่แรง
แม่งอย่าส่วนกูเด้อ
บ่เขาเห็น เออลาบสองโตแล้วขั่วลาบมุ่นบ่เจแล้วก็มาขั่วเอา
ลาบซับไหม
แม่นๆแล้วนั่น
ปรุงแล้วก็ไปขั่ว
เฮาก็บ่กินดิบ
งดกินดิบช่วงนี้เพราะว่าท้องบ่ค่อยดีกัน
เอาบ่อยากดิบ
เอาเฮ็ดเป็นลาบเหนียวนะ
อืม
ลาบเหนียวคือไงไหมลาบเหนียวบ่ลาบเหนียวเราขั่วไหม
ลาบเหนียวนั่นล่ะ
เออ อย่าไปเฮ็ดดิบครับ บ่ไหวแล้วท้อง
ดิบคน
ท้องบ่ค่อยดี คำตันก็งดๆแนวดิบ ท้องอ่ะ เดี๋ยวก็ว่าเจ็บเดี๋ยวก็ว่าจุกว่ะ
คนกับป้าตกแห้งกับเราก็เนี่ย
ปลาหางตะยาน
ฝนบ่เท่าใดดอกฟ้าที่เมื่อคืนเฮาเป็นห่วงลูกสาวเขาบ่ซั่น
เอาเพิ่นทะเลมาบ่
บ่ทันมามาหา6 ทุ่มพุ่น ฝนตกอะมัน5 ทุ่ม4 ทุ่มกว่า
5 ทุ่มแม่น ผ้าห้องยังได้ข่อยสะดุ้งเลยตื่น เขานอนแล้วได้ทางไหนเขาเมื่อแล้ว
เอาท่านอย่านอนเนี่ย
เขานอนแล้ว
เอาถ่าลูก
เขานอนไปทำสุก ลูกมาปิดเน็ตเออว่ากำลังหาทุ่ม ปิดเน็ตปิดอันนั้นไว้
แซ่บพี่น้องเด้อ
น้องไม่สมว่าเจ้าแสบอีหลี
ไม่มันเป็นน้ำข้นปรุง
ว่า
เฮ้ย
มีแต่ทำไมสมมันก็ไม่แซ่บนะ
ไปลอกแกงเจ้าสมบ่ปรุงหยังมาที่แซ่บอยู่นี่
อืม
<laughs> เสียโลดนะ
ว่าน้องสมมันบ่เหม็นนะ
เสียโลดนะผู้ปรุงกับข้าวแซ่บ
เจ้าไปนี่สิเสด็จเจ้าเห็ดกับเขาตัวเนี่ย แต่เจ้าเด็กเห็ด
นั่งกำกับก็ได้บ่ต้องเฮ็ดดอกข่อยนั่น เอาอีกนิดเอาอีกนิดหา <laughs> กาเขาสั่งเฮ็ดว่าต้องบอก ใจเดียวกัน บึ้มเลย
แม่กันบ่มองกัน เอามากินอ่ะ
ยิ้มแล้วพี่น้องพูด พากันนั่งเล่มอยู่วันนี้
อืมอันนี้ก็
แกงหน่อไม้ส้มปลาคอใหญ่แซ่บครับ ตำหมกถั่วน้ำตำหมกม่วงน้ำบุดาวะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ย เอาไว้วิดีโอหน้าครับพี่น้องขอบคุณครับสวัสดีครับ